ขวัญใจวัยรุ่น
อ่า
<laughs> สี่ประตูครับผม
เป็นกระบะที่เป็นสี่ประตู เมื่อกี้ถือว่าเป็นสี่ประตูไหมเปิดสองข้าง
เรานับที่มือจับไงครับก้าวประตูมีสองบาน
ครับผม
ประตูมีสี่บาน
โอเค
แต่ว่ามือจับมีสองบาน
ครับผม
อันนี้ก็คือคันนั้นก็คือเป็นเป็นแคป
อ่ะ ครับ
แต่ว่าคันนี้มือจับสี่บานเลย
อันนี้คนที่จะใช้จะเน้นด้านไหนอะครับพี่ตั้ม
ก็คือนอกจากขนแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะเน้นคนด้วยตัวแคปเนี่ยก้าวบอกว่าอาจจะได้เป็นลูกเด็กเล็กแดงเนาะ
เออ ครับ คนนั่งข้างหลังจะเป็นเด็กๆหน่อย
น้องๆใช่ก็คือคนตัวเล็กๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่สบายนักสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับอาจจะค่อนข้างอึดอัด
ตัวเล็กๆหน่อย ครับ ครับคันนี้
แต่สำหรับสี่ประตูเนี่ย
อ่า
ความกว้างในห้องโดยสารเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับผม
เบาะคู่หน้ากับเบาะคู่หลังเนี่ย ไซส์ขนาดเท่ากันเลย
ครับ
ขนได้ทั้งของขนทั้งคนไปช่วยขาย
ครับ
ครบเลยจะไปต่างจังหวัด
ก็เรียกเป็น
ก็ขนอุปกรณ์ได้เต็มที่เลย
ถูกต้อง
นะครับ
เรียกว่าเป็นกึ่งกึ่งรถอเนกประสงค์เลย
ใช่ครับ